แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบใบหน้าของ ภูผา เด็กชายวัยสิบสองปีที่กำลังนอนหลับอยู่บนเปลญวนใต้ต้นมะม่วงใหญ่ในสวนหลังบ้าน ภูผาตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มสดใสและความฝันที่เต็มเปี่ยม นั่นคือการเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบสิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คน ภูผาไม่ใช่เด็กชายธรรมดาเขาใฝ่รู้และรักการเรียนรู้มาตั้งแต่ยังเล็ก เขาชอบทดลองและสังเกตการณ์สิ่งต่างๆรอบตัวใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ ดูสารคดีเกี่ยวกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ และฝันถึงการได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อโลก ทุกวันหลังเลิกเรียนภูผาจะรีบกลับบ้านเพื่อทำการบ้านและใช้เวลาส่วนที่เหลือในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆด้วยอุปกรณ์ที่หาได้ในบ้านเขาชอบบันทึกผลการทดลองและข้อสังเกตต่างๆลงในสมุดบันทึกเขาตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆรอบตัวเสมอและพยายามหาคำตอบด้วยตัวเอง เพื่อนๆของภูผาบางคนมองว่าความสนใจของเขาเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดและไม่เข้าใจ แต่ภูผาไม่สนใจเขาเชื่อมั่นในตัวเองและรู้ว่าความฝันของเขาเป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่า เขาไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคและความยากลำบากใดๆ ภูผามีคุณพ่อคุณแม่ที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเขาเสมอมา คุณพ่อคุณแม่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้ภูผามีความมั่นใจและกล้าที่จะตามหาความฝันของตัวเอง คุณพ่อคุณแม่มักจะพาภูผาไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และสนับสนุนให้เขาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ วันหนึ่งโรงเรียนของภูผาได้จัดการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ภูผาตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันด้วยความตื่นเต้นและหวังว่าผลงานของเขาจะได้รับการยอมรับ ภูผาใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการเตรียมโครงงานของเขา เขาทุ่มเทความรู้ความสามารถและความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้โครงงานของเขาสมบูรณ์แบบ เขาเลือกที่จะทำโครงงานเกี่ยวกับการพัฒนาพลังงานทดแทนจากพืชในท้องถิ่น ผลการแข่งขันออกมาภูผาได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยความดีใจและภูมิใจในตัวเอง รางวัลนี้ไม่ใช่แค่เพียงรางวัล แต่เป็นการยืนยันว่าความฝันของเขาเป็นสิ่งที่สามารถเป็นจริงได้ หลังจากนั้นภูผาก็ยังคงศึกษาค้นคว้าและพัฒนาความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่อง เขาได้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยและได้ทำงานด้านการวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ ความฝันของภูผาได้กลายเป็นจริงและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆคนอื่นๆที่มีความฝันเช่นเดียวกันเพราะความพยายามและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาความฝันไปสู่ความสำเร็จและสร้างประโยชน์ให้กับโลก